สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลมีโครงการมานำเสนอนะคะ ที่ Kogarah นะคะ ห่างจากเมืองเพียง สิบสอง กิโลเมตรนะคะสำหรับผู้ที่ซื้อบ้านหลังแรกนะคะ ไม่ต้องจ่าย stamp duty นะคะ แล้วใครที่กังวลเรื่องกู้แบงค์นะคะ หรือว่าทนายนะคะ เรามีทีมงานครบวงจรนะคะ ช่วยดูแลอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ Developer ชื่อนะคะ Level สามสิบสาม นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนแปดหมื่น ใช้เงินดาวน์เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่จับจอง ถ้าใครมีเงินประมาณ สองหมื่นเก้าหมื่น ถึง สามหมื่น นี้ก็ได้แล้วนะคะ ตึกมี สิบ ชั้น ใต้ตึกมี retail shop นะคะ สะดวกสบาย เดินไป train station เพียง ห้าร้อย เมตร ไป Rockdale Plaza สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ไป Westfield Hurstville ขับรถไม่เกิน สิบ นาที แถวนั้นก็จะมีโรงพยาบาลเซนต์จอร์จนะคะ มีโรงเรียน มี TAFE นะคะ ย่านนั้นก็จะมีหมอ ไอ ที Professional Cool นะคะ ปลอดภัยนะคะ location นี้ ไป airport นะคะ ขับรถไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไป beach นะคะ ขับรถไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ ชีวิตเหมือนติดทะเลนะคะ ใครชอบอากาศดีๆ ต้องย่านนี้เลยนะคะ ส่วนภายในนะคะ ส่วนครัวนะคะ มีเตาแก๊ส เตาอบ เครื่องล้างจานนะคะ และเครื่องดูดอากาศ ห้องซักผ้าก็จะมีเครื่อง dry ผ้าแห้งให้นะคะ ห้องนอนก็จะเป็นพรม ห้องครัวกับ living room ก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ ใครสนใจทักมา